นี่คือ 4...3...3...5 ของกำลังเสริมหน่อยตอนที่พวกมรามถูกโจมตีเยอะหนักยักษลังเสริมหน่อยเฮ้ยยีกองกำลังเสริมได้ยังเนี่ยพยีต่ออยู่้ยิฮ้ยนฮ้ยเฮ้ยเฮยเ่้ย้ยเอ้ยเ้ย้ยเ้ยเฮ้กเฮ้ยยเ้เ้ยเอ้ยเ่้ย้ย้เดียยเอ้น้ฮ ช่วยหน่อยได้ไหม,ไมโอ้ยไม่มีประสับพารณ์อาซะเลยนีย่สถานการณ์เป็นไงบ้างล่ะโอ้ยมองตรงก็ค่อนข้างแย่ยอยละพนไม่มาให้่งให้เสีเย จำเกมได้กมก็กมาไปแล้วนี่อ๋อตัวนโอเคนะใครบอกมาว่า <S <S โอ้ย499เปิดตัวสนารชาชเชียวเมื่อตโงเหรโอ้แปลว่าพี่แกไม่มีองคาเลยสินะคีโบมันตลกมากเลยไงฮะอ้คยุยดีใจที่นายกลับมานาทีก็แ้เ<ร>ช่นเมันจบเกลับบยังเอเ่กิมันปปม้น ผมมาได้เรื่องนะสิ่น้